กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ The Secret ครับ วันนี้เราอยู่กับอาจารย์กฤษละวีเป็นหนึ่งเดียวนะครับ ในเรื่องราวของคัมภีร์hatjut ศาสตร์อียิปต์โบราณที่อาจารย์เป็นหนึ่งเดียวจริงๆเลยนะครับ ที่คิดค้นวิชาตำรานี้ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้ก็เป็นโอกาสของคุณผู้ชมครับ ที่จะได้มีโอกาสได้ดูดวงในเอ่อได้ทำนายนะครับทำนายในแบบของคัมภีร์hatjut ซึ่งอาจารย์จะเปิดอยู่สองช่วง ช่วงนี้รับสายสดและช่วงหน้าคุณผู้ชมส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามานะครับ ที่หมายเลข สี่หกสี่ สองเจ็ดแปดเจ็ด นะครับ ชื่อของคุณผู้ชมพร้อมด้วยเรื่องราวที่อยากจะดูอย่างละเอียดนะครับ อธิบายมาอย่างเรื่องงานเนี่ยอยากจะดูงานในแบบไหน อยากได้งานใหม่หรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ยนะให้อธิบายละเอียดนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่งมาที่ สี่หกสี่ สองเจ็ดแปดเจ็ด ครับ ช่วงนี้มี สายเข้ามาแล้วจากคุณชูสิทธิ์นะครับ คุณชูสิทธิ์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์
อ่า
ครับ
แววมากเลยครับ คุณชูสิทธิ์อ่าฮะ
คุณวางครับ ครับผม
คุณชูสิทธิ์อยู่ที่ไหนครับ
ครับ อ่าผมอยู่คลองเตยครับ
อ๋อโอเค อยู่คลองเตยนะครับ คุณชูสิทธิ์อยากดูเรื่องอะไรครับ
ผมอยากทราบเรื่องเอ่อคู่คู่ครองอะครับ
ค่ะ
เรื่องคู่ครองแบบไหนต้อง
ว่าว่ายังไงคะคือมีคู่แล้วหรือยังไม่มีหรือ
คือคือคือผมมีมีมีคู่ซึ่งอยู่อยู่ร่วมกันมาสิบสิบกว่าปีอะครับแล้วก็แยกทางกัน
ค่ะ
แยกทางกันสองอ่าสองปีแล้วครับ
ค่ะ
แล้วเอ่อคือผมยังรักเขาอยู่ไม่ไม่ไม่ทราบว่า เขาจะกลับมาหรือว่ายังไงหรือว่าจะ
โอเคอยากทราบว่าเขาจะกลับมาไหม
จะเจอพบกับ คู่ใหม่
โอเค
หรือเปล่าครับ
ก็สำหรับท่านที่โทรศัพท์เข้ามานะครับ ขอคนละหนึ่งคำถามแล้วกันนะครับ เพื่อจะได้เปิดโอกาสให้ท่านอื่นๆได้มีการได้มีส่วนร่วมในการทำนายดวงชะตาด้วยนะครับ
อย่างคุณชูสิทธิ์นะถามอาจารย์สั้นๆได้เลย แฟนผมจะกลับมาไหมภรรยาผมจะกลับมาไหมครับ
อืมฮึ
อ่า นะ
<laughs>
อย่าง อืม คุณชูสิทธิ์เป็นคนใจร้อนไหมคะ
ผมอ่าก็ไม่ไม่ไม่ร้อนนะครับ
ไม่ร้อนเหรอเวลาทะเลาะกันคุณไม่ใช่คนใจร้อนเหรอ
ครับ ทะเลาะทะเลาะกันอ่ะผมจะ
อืม
สำหรับผมจะเงียบไม่ไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยครับเฉยๆอะไรเงี้ย
เหรอ คนเงียบจะมีสองแบบนะ
ก็มีบาง มีบางส่วน <laughs> ก็ ก็อาจจะใจร้อนบ้างนะครับบางแล้วแต่
อืม
สถานการณ์นะฮะ
ไพ่เขาบอกว่าใจร้อนเหรอครับอาจารย์
ค่ะเขาบอกว่าผู้หญิงเขากลัวคุณเวลาคุณใจร้อน
ครับ
ใช่ไหมคะ
อ่าแฟนผมก็เป็นคนใจร้อนเหมือนกันครับ
อ่า นะคะในคัมภีร์บอกว่าผู้หญิงกลัวคุณเวลาที่คุณใจร้อนนะคะหรือว่าโกรธ
ครับ
แต่ไม่ใช่คนโกรธบ่อย
ครับ
นะเพียงแต่ว่าเวลาคุณโกรธนะเขากลัว
ครับผม
นะคะคำถามเดียวของคุณถามว่าจะกลับมาไหม มันไม่ขึ้นว่ากลับนะ
ครับ กลับใช่ไหมครับ
ค่ะ ทราบใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
คุณปกติทราบอยู่แล้วไหมว่าเขาเขามีอีกคนหนึ่ง
เขาเอ่อเขาเขาเป็นคนมีเสน่ห์ครับเขาเป็นพริตตี้เขามีเอ่อคนเข้ามาเยอะครับ
อ่า
อ่า
ผมก็ทราบอยู่ครับ
นะคะ ค่ะเขาตัดสินใจแล้วนะคะ
คุณคุณชูสิทธิ์ได้ยินใช่ไหมครับ
คุณชูสิทธิ์ ลองลองดูคนอื่นนะยังมีคนอื่นเข้ามานะในชีวิตคุณน่ะ
ครับผม มีมีเอ่อ ก็คือผมผมอยากอยากทราบว่าผมจะมี มีเอ่อมีคนอื่นเข้ามาหรือเปล่าหรือว่ายังไงครับ
มีค่ะ
ตอนนี้ตอนตอนนี้
คุณยังมีผู้หญิงเข้ามาในชีวิตคุณนะ
ครับ
อ่าประมาณหลังเดือนพฤษภาไปแล้ว นะคะ
ครับผม
ทีเนี้ยเมื่อเข้ามาแล้วคุณดูให้ดีๆนะหรือว่าช่วงที่เข้ามาแล้วคุณมาปรึกษาอาจารย์ก็ได้
ครับ
นะคะ
ครับ อ่าเขาจะเป็นเป็นลักษณะยังไงครับ
อ่า ลักษณะยังไง อาจารย์อยากจะบอกว่าเวลาดูคัมภีร์hatjut นะคะคุณต้องเจอคนนั้นแล้วมาถามว่าคนนั้นใช่หรือไม่
ครับผม
อืม
อ๋ออย่างนั้นนะฮะ
นะคะถ้าอาจารย์บอกว่าคนขาวเกิดคุณชอบคนดำอ่ะคุณก็อยู่กับเขาไม่ได้หรือคุณก็ไม่มองเขาอยู่ดี
ครับ
นะคะ
คือคือตอนนี้ผมผม เอ่อ รู้จักกับเอ่อผู้หญิงอยู่สองสองคนนะครับ
ขาวอวบๆใช่ไหม
มีมีคนหนึ่งขาวอวบๆแล้วอีกคนหนึ่ง ก็ขาวเหมือนกันแต่ว่าเอ่อ
เออ คนขาวอวบๆอ่ะ
ไม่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 ได้ไม่ได้อ้วนหรือว่า
อ่า
อืม
คน
นี่ไงอาจารย์พูดอยู่นี่ไงคนขาวอวบ
คนขาวอวบ
นะฮะ
ๆนะอาจารย์บอกแล้วว่าคุณคุณคบอยู่ใช่ไหมคนขาวอวบๆนั่นแหละ
ก็คือก็คือรู้จักกันนะครับเพิ่งรู้จักกัน
จ้ะก็คบไปก่อนนะเดี๋ยว
<laughs> ก็ลองเปิดใจดูนะครับ
เดี๋ยวความสัมพันธ์มันก็จะลึกซึ้งขึ้นเองนะคะ
ครับ
ครับคุณชูสิทธิ์
ค่ะยินดีด้วยนะคะพบรักเร็วๆจ้ะ
อ่า ขอบคุณมากครับคุณ
ครับขอบคุณมากครับ
อาจารย์ครับ
แหมก็เป็นเรื่องราวของความรัก
เดี๋ยวเร็วๆนี้อาจารย์มีวิธีวันนี้รู้สึกจะถามเรื่องความรักสงสัยอากาศเย็น
<laughs> ช่วงหน้าหนาวอย่างนี้สายต่อไปคุณภัคพรครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ปิดเสียงโทรทัศน์นิดนึงดีไหมจ๊ะ
อ่า
อ๋อปิดแล้วค่ะ
เสียงมันดีเลย
ครับคุณภัคพรฟังจากโทรศัพท์แล้วกันนะครับ
ปิดแล้วค่ะ ค่ะค่ะ
อ่าฮะคุณภัคพรปรึกษาเรื่องความรักใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ความรักแบบไหน
เออคือต่างคนต่างแล้วถือว่าเขาไปอยู่ต่างจังหวัดนะคะแล้วพอดีมันมีปัญหากัน
ค่ะแล้วจะถามว่าอะไรคะ
หมายถึงคนนี้จะเป็นคู่เราไหมหรือหรือเราจะต้องเลิกกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมคนนี้จะเป็นคู่กันหรือเปล่า
คุณนึกถึงเขานะคะ นึกถึงไม่ต้องบอกอาจารย์นึกชื่อนามสกุลเขานะคะ ว่าคนนี้คือเนื้อคู่ของเราไหม คุณเองก็ยังห้าสิบห้าสิบกับเขาอยู่เลยไม่ใช่หรอ ใช่ไหม
ค่ะ
คุณยังไม่ปรงใจกับเขาร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ใช่ไหมคะ
ค่ะลังเล
อ่าลังเลอยู่
วันนี้ต้องให้อาจารย์ฟันธงแล้วนะครับ
<laughs> แล้วมีอีกคนหนึ่งด้วยหรือเปล่าคะของคุณนะคะ
อ๋อไม่มีค่ะ
มีใช่ไหม
ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มีเหรอ
ค่ะ
มันมีคนมองคุณอยู่นะ คนที่คบอยู่ที่คุณถามนี่อายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบแปดค่ะ
เท่าไหร่นะ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดมากกว่าเราหรือน้อยกว่าเรา
น้อยกว่าค่ะ
น้อยกว่า ที่ทำงานคุณอะมีคนอายุมากกว่า มากกว่าคุณ นะเขามองคุณอยู่ นะคะ ลองลองมองมองเขานิดนึงนะ ถ้าถามว่าคนนี้ที่อายุยี่สิบแปดเนี่ยเป็นเนื้อคู่คุณไหมยังไม่ใช่ นะคะเพราะว่าจะเกิดการละหองละแหงแล้วก็ไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันตลอดเวลา
ค่ะ
แล้วมันจะถึงจุดที่ทำให้แตกหักได้แต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้
ค่ะ
นะคะ
นะครับก็ลองเปิดใจดูคนข้างๆนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างที่อาจารย์ว่าไว้นะครับคุณภัคพรครับ
ค่ะแต่คนนี้ยังไงก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่มีวิธีอื่นแล้วยังไงก็ต้องจบ
อะไรนะฮะ
ไม่มีวิธีอื่นที่จะ
ไม่มีอะไรนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่มีอะไรนะครับ
ไม่ถือว่าไม่มีวิธีอื่นที่จะเปลี่ยนแปลงตรงนี้เลยใช่ไหมคะยังไงก็ต้องเป็นแบบแบบนี้
อ๋อจะเปลี่ยนแปลงได้ไหม
อ๋อจะเปลี่ยนแปลงได้ไหมเหรอคะ
อ่า
หมายถึงว่าถ้าจะอยู่ด้วยกัน
ถ้าเราเปลี่ยนแล้วเขาไม่เปลี่ยนเราทนเขาได้ไหมคะ
อืม
<laughs> ใช่ไหมนี่แหละค่ะอาจารย์ฝากข้อคิดไว้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
ค่ะไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
จ้ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณภัคพรครับ
คือคนเรารักกันนะถ้าคนนึงเปลี่ยนตัวเองอยู่ข้างเดียวแต่คนเรามันไม่ได้อยู่กันแค่ห้าวันเจ็ดวันปีหนึ่งสองปีนะตลอดชีวิตเราเปลี่ยนตัวเองไม่ได้หรอก
ครับ ใช่
เราต้องยอมรับซึ่งกันและกันถึงจะอยู่กันได้นานนะคะ
จริงๆผมว่าถ้าหากว่าคุณภัคพรยอมรับในความเป็นตัวตนของคนคนนั้นเนี่ยอาจจะอยู่กันได้ไหมฮะอาจารย์
เรายอมรับเขาแล้วถ้าเขาไม่ยอมรับล่ะคะ
อื
ใช่ไหมสองคนต้องช่วยกันถ้าเราคิดว่าเรารักกัน
ม ครับ อ่า
นะแต่ในนี้ขึ้นว่าต่างคนต่างคิดต่างคนต่างห้าสิบห้าสิบซึ่งกันและกัน
ครับ
ก็เลยยังไม่สนับสนุน
ครับ
นะคะถ้าสักแปดสิบก็จะสนับสนุนน่ะ
เอาละ <laughs> อ่า
<laughs> ค่ะคุณสุภาวดี
ตอนนี้มาเรื่อง มาเรื่องครอบครัวบ้างนะครับคุณสุภาวดีครับ คุณสุภาวดีครับ หลุดไปแล้วนะครับ
โอเค
อ่าไม่เป็นไรคุณสุภาวดีโทรมาใหม่นะครับเดี๋ยวรออยู่
นะคะ นี่แหละอาจารย์จะบอกว่า
นะครับ มีสายใหม่ไหมครับ
เยอะมากนะคะเรื่องครอบครัวที่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะบางคนบอกว่าแต่งกันมาสิบปีแล้ว
อ่าฮะ อืม
เป็นเนื้อคู่หรือเปล่าอาจารย์ก็จะถามว่าถ้าอาจารย์บอกว่าไม่ใช่แล้วคุณจะเลิกไหมคะ
อืม
คุณถามใหม่ดีไหมว่าทำยังไงจะอยู่ด้วยกัน
อืม
ต่อไปอีก
ครับ
อยู่กันมาสิบปีแล้วค่ะอ้าวแล้วถ้าอาจารย์บอกไม่ใช่คุณเลิกไหมคะไม่เลิกเออไม่เลิกแล้วคุณถามถามแบบ <laughs> ถามหน่อย <laughs> ถามว่าเนื้อคู่ไหม
คือถามเพื่อต้องการคำยืนยันหรือเอ๊ะหรือว่าต้องการอยากจะรู้เฉยๆว่าเป็นยังไงอย่างนี้นะฮะ
เออ คือคือจริงๆน่าจะถามว่า กำลังครอบครัวกำลังมีปัญหาทำยังไง
อืมเอาวิธีการอย่างนี้ก็ถามได้นะฮะอาจารย์
ให้ดีขึ้น วิธีการเลยหรือไม่ก็เขามีจริงหรือเปล่าคะเขามีคนนั้นไหมคะ
อืม
เขามีอีกคนหนึ่งหรือเปล่าไม่ต้องเอ่ยชื่อนะคะ
ครับ
ในกรในขอบางทีคนที่เราคิดอาจไม่ใช่
อ่าฮะ
อือชื่อ
เอาละครับ คุณมนพิภพ
ชื่อเพราะมาก
นะครับ ชื่อเพราะมากคุณมนพิภพนะครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ผมอ่านชื่อคุณมนพิภพถูกไหมครับ
นึก
ถูกครับ
โอเคอ่าฮะ
แต่ตอนแรกอาจารย์นึกว่าผู้หญิงนะเนี่ย
นั่นน่ะสิผมก็นึกว่าผู้หญิงนะครับคุณคุณมนพิภพถามเรื่องคู่ครองนะครับ
คู่ครองกับ แฟนที่เลิกกันไปแล้วอะครับ
ค่ะจะถามว่าไงคะ
อ่า
จะถามว่าจะมีโอกาสได้กลับมากันอีกไหมหรือว่ายังไงครับ
คู่ครองที่เลิกกันไปแล้วจะกลับมาไหมนะคะ
แต่งงานกันไหมครับ
เอ่อไม่ได้แต่งนะแต่อยู่ด้วยกันหกปีมีลูกหนึ่งคน
อ๋อมีลูกด้วย
ค่ะ
อือฮึ แล้วตอนนี้เลิกกันไปนานยังครับ
นึก
เอ่อประมาณสิบเดือนแล้วครับ
สิบเดือน
นึกถึงชื่อเขานะคะว่าเขาจะกลับมาไหมนะคะแล้วก็ถ้าจะให้กลับทำวิธีไหนให้กลับมานะคะ คัมภีร์hatjutบอกได้นะคะว่าคุณจะทำยังไง อืม
คือตอนนี้อยากทราบว่าอืม เขา จะมีจิตใจนึกถึง เรา บ้างหรือไม่
อืมยังมีเยื่อใยอยู่บ้างหรือเปล่ายังคิดถึงอยู่บ้างหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
อาจารย์เป็นคนพูดตรงนะคะเวลาดูกับอาจารย์เนี่ยนะเวลาเช็คดวงกับอาจารย์เนี่ยอย่าตกใจแล้วก็อย่าเสียใจนะคะ
ครับ
มีสิทธิ์กลับมานะคะแต่คุณต้องปรับปรุงตัวเองใหญ่หลวง
ได้ครับได้ ใช่ครับใช่
นะคะ
ครับผม
เอ่อคุณทานเหล้าหรือเปล่าคะ
ก็บางครั้งครับบางครั้ง
เหรอสิ่งที่เขาไม่ชอบคุณคืออะไร
เอ่อ
เขาบอกว่าคุณเวลามัวเมาอะไรก็มักจะมัวเมาอันนั้นเช่น เช่นนะคะไม่ใช่ไม่ใช่เป็นนะเช่น
ครับ
ซื้อหวย นะคะ
ครับ
หรือว่ากินเหล้าติดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
นะคะบางคนนะอาจารย์มีนะแฟนอายุตั้งสี่สิบกว่าห้าสิบกว่าติดเกมไม่ทำอะไรเลยเล่นเกมถึงตีหนึ่งตีสองภรรยาอยู่ไม่ได้อาจารย์บอกอะไรนะอายุเท่าไหร่สี่สิบห้าสิบแล้วอ่ะยังติดเกมอย่างเงี้ยนะคะคือลุ่มหลงมัวเมาบางสิ่งบางอย่างแล้วแฟนไม่ชอบคุณพร้อมจะเลิกตรงนี้ไหมคะ
ก็ ก็พร้อมอะครับ
พร้อม
แต่
ถ้าพร้อมคุณพูดกับเขาเลยว่าคุณพร้อมแล้วก็ให้เขากลับมาผ่านผู้ใหญ่นิดนึง
แต่ว่า คือ อ่าฮะ
จ้ะแล้วกลับ
คือตอนนี้ยังติดต่อกันไม่ได้เลย
ค่ะก็บอกแล้วว่าต้องผ่านผู้ใหญ่
คือเขาไปมีแฟนใหม่แล้วอะ
ไม่เป็นไร ถ้าถามว่าเขานึกถึงคุณไหมเขานึกอยู่ นะคะแฟนใหม่ไม่ได้แปลว่าจะดีกว่าเรานะคะแต่การกลับมาคุณคุณมั่นใจหรือเปล่าอันนี้คุณต้องถามตัวเองก่อนว่าคุณทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า เพราะคุณมักจะผิดซ้ำซากคือผิดเรื่องเดิมๆนะคะที่เขาไม่ชอบก็คือพูดกันแล้วหลายครั้งก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่เขาก็เลยเหมือนกับว่า
ใช่ใช่
หมดความอดทนกับตรงนั้นน่ะหมดความเชื่อถือคือหมดความมั่นใจนะคะ
ครับ
อือฮึ
อ่าคุณลองปฏิบัติตัวใหม่ดูนะคะ
นะครับ
แล้วอีกนานไหมครับเนี่ยกว่าจะได้มา
คุณคิดว่าเมื่อไหร่คุณถึงทำได้ล่ะคะ
ก็ ก็พร้อมครับที่ว่าถ้าเขาจะตัดสินใจกลับมาอีกที
คุณต้องเริ่มทำให้เขาเห็นก่อนไม่ใช่เขากลับมาแล้วค่อยทำนะ
ครับผม
เริ่มทำให้เขาเห็นก่อนแล้วก็ให้เขารู้ว่าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วจริงๆเขาถึงจะกลับ
อือฮึ
คนใหม่ไม่ได้ดีไปกว่าเราหรอกค่ะ
แล้วผมจะมี ผู้หญิงคนใหม่เข้ามาในชีวิตไหม
อ่าถ้าคุณคิดว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้นะมีคนใหม่เข้ามา
อ่าฮะ
เอาละครับ
ค่ะ
ครับผม
ชัดเจนนะครับคุณมนพิภพครับ
ครับผมครับผม
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
คือจริงๆในเรื่องราวของคุณมนพิภพเนี่ยก็เหมือนกับว่าถ้าหากว่าเขาอยากได้กลับคืนมาเนี่ยเขาก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ค่ะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อน
นะฮะ
เพราะว่ามันเป็นการพูดคุยกันหลายครั้งแล้ว
ครับ
แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จสักทีหนึ่งผู้หญิงก็เลยทนไม่ได้นะคะแต่ถ้าจะให้กลับมาเราต้องเปลี่ยนตัวเองก่อนเพื่อให้เขาเห็นว่าเราเปลี่ยนได้จริงๆเขาถึงจะมา
ครับ อืม ครับ ครับก็อยู่ที่ตัวคุณแล้วครับ <laughs> คุณมนพิภพครับเอาละครับแล้วก็นี่คือเรื่องราวส่วนหนึ่งสำหรับการรับสายสดนะครับแต่ถ้าหากคุณผู้ชมสนใจที่จะดูดวงแบบ Exclusive นะครับการทำนายแบบแบบคัมภีร์hatjut ในศาสตร์ของอียิปต์โบราณกับอาจารย์กฤตกฤตลวีเป็นหนึ่งเดียวนะครับก็โทรศัพท์เข้ามาลงทะเบียน ได้นะครับที่หมายเลข